โอ้ย หลังฉัน รถไถพังยับเยินเลย แย่แล้ว เออ พ่อต้องตีก้นลายแน่ๆ
เจ้าเด็กน้อยตัวคนเดียว
ชินตู ชินตู หลบไป มีซอมบี้แอบอยู่ตรงพุ่มไม้นั้น
ข้าจะจับพวกเจ้ากิน
ไปเลย Chinki ไปเร็ว เข้า
อย่าหนีนะ กลับมานี่ กลับมา
ได้เลยลูกพี่
ทางตัน มีต้นไม้ขวางอยู่ เราต้องลุยเข้าป่าแล้วล่ะ
โอ๊ยไส้จะแตกแล้ว
ชนมันเลย ชนให้คว่ำ มันตามมาทันแล้ว Chinki
ทีนี้จะหนีไปไหนพ้น เงียบๆนะ อย่าให้มันได้ยิน
ได้กลิ่นมนุษย์ อยู่แถวแถวนี้แหละ ถึงที่หมายแล้ว
มากันแล้วหรือ เหยื่ออันโอชะของข้า คืนนี้ ข้าจะเสกให้พวกเจ้าเป็นซอมบี้ตลอดกาล
รถไฟจะมาในอีกห้านาที เตรียมตัวให้พร้อม รถไรจะมาในอีกห้านาที เตรียมตัวให้พร้อม
เมียว
นั่นมันชินตูนี่นะ
ต้องรีบแจ้งข่าวให้คุณแม่ทราบด่วน
ฮัลโหล รับสายสิครับคุณนาย
ลาลาลา วันนี้ทำแกงเขียวหวานดีกว่า จ้า ว่าไงจ้าเจ้าเหมียว
คุณนายครับ ชินตูโดนจับตัวไปที่รางรถไฟ ซอมบี้จะฆ่าเขา
อะไรนะ ที่รางรถไฟเหรอ แม่ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายลูกแม่แน่ เปิดระบบโรงเก็บเครื่องบิน อดทนไว้นะลูกแม่ แม่กำลังไป เดินเครื่องเต็มกำลัง ไปเลย เจ้าเหมียว เจอเราที่จุดนัดพบ
รับทราบครับ ผมกำลังลัดทุ่งนาไป
สะพานขาด เอาไงดีล่ะเนี่ย บินไปเลย
ซอมบี้ ซอมบี้ จงตื่นขึ้นมา Chinki โยนบันไดลงไป ไรเนี่ยนางมนุษย์บ้า ชินตู พี่กำลังลงไปช่วย
มันชนข้า
เกือบไปแล้ว ขอบคุณนะพี่ ปล่อยขานะเจ้าพวกบ้า ข้าหนัก
ไปลากตัวพวกมันมา อย่าให้รอด
ออกไปจากลูกของฉันนะ
เด็กๆ ทางนี้ เตรียมกระโดด
จอดได้สวย รีบลงมาเร็ว
รับนะเจ้าเหมียว
ข้าจะเป่าพวกแกให้เป็นจุน ล้างหน้าหน่อยไหมคุณยาย อุโมงค์ทุกคนหมอบลง เก็บหูเร็ว เรา รอดแล้วใช่ไหม รอดแล้วใช่ไหม พวกมันหายไปแล้ว เราชนะแล้ว ปลอดภัยกันทุกคนนะลูก
แล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ
เป็นความผิดแกนั่นแหละ ทำไมไม่ก้มหวน พวกแกถูกจับข้อหาก่อความวุ่นวาย
ตัวใครตัวมัน
แกงเขียวหวานฝีมือแม่อร่อยที่สุดในโลกเลย
อึก อิ่มจังตังอยู่ครบ
ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน ฝันดีนะ